สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของจำนวนนับอยู่นะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับจำนวนนับสี่นะคะ โดยครูจอยเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูสิคะว่าเดิมเมื่อวานนะคะ เราจากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนจำนวนนับสามนะคะ เดิมมีแมวอยู่สามตัวนะคะ ครูให้แมวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็รวมมีแมวทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีแก้วทั้งหมดสามใบนะคะ คุณครูให้เพิ่มมาอีกหนึ่งใบก็มีแก้วทั้งหมดสี่ใบนะคะ อ่ามีกระจกอ่าเหมือนกันนะคะจากสามนะคะ คุณครูให้มาอีกหนึ่ง ก็มีสี่ใบจะเห็นได้ว่าลำดับนะคะจากสามเพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็จะเป็นสี่นะคะอ่าเสร็จแล้วเด็กๆลองมาดูเหมือนเดิมสิคะว่าจำนวนนับสี่นะคะ เป็นแบบไหนมีอะไรบ้างนะคะ มาดูรูปแรกนะคะ ใช่ไหมคะ นับดูสิคะเค้กมีทั้งหมดกี่ก้อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมเอ่ยอ่าถูกต้องแล้วค่ะ อ่า มีหอยทากกี่ตัวคะ กี่ตัวเอ่ย ถูกไหมคะ อ่าเก่งจังเลย มีตุ๊กตากี่ตัวคะ ใช่สี่ไหม ติ๊กตักติ๊กตักอ่าไม่ใช่นะคะอ่ะต่อไปนะคะนาฬิกาทั้งหมดกี่เรือนคะ อ่าไม่ใช่สี่เรือนนะคะ มีปลาทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าสี่นะคะมีเค้กทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะอ่าไม่ขึ้น หอยทากสี่ตัวนะคะ ปลาสี่ตัวนะคะจำนวนเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นจำนวนนับสี่นะคะจำนวนนับอะไรนะ สี่นะคะเราเรียกจำนวนนับเหล่านี้ว่า สี่นะคะเหมือนเดิมจากที่เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับจำนวนนับสี่แล้วคุณครูขอทบทวนหน่อยสิคะว่าเด็กๆยังจำได้ไหมว่า จำนวนนับ สี่อยู่ในรูปภาพอะไรเอ่ย นะคะ ลองดูสิคะหนึ่ง สองหรือสาม ถูกไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไป หนังสือ สี่เล่ม อยู่ตรงไหนคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ไก่สี่ตัวอยู่รูปภาพไหนเอ่ย หนึ่ง สอง หรือสามคะ สามนะคะ อ่า จากนั้นเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าเลขสี่แบบฮินดูอาราบิกเขียนยังไงนะคะ เลขสี่แบบฮินดูอาราบิกมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งยกมือขึ้นมากลางอากาศเลยค่ะ ลากเส้นเฉียงลงมานะคะ แล้วลากเส้นตรง แล้วยกมือขึ้น ลากจากปลายข้างบนเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะมีทั้งหมดสามจังหวะนะคะ ลองอีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่า ทดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่า เราเรียนรู้ในตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้ว เรามาลองเรียนรู้แบบไทยดูสิคะ เลขสี่ไทยมีทั้งหมดสองขั้นตอนนะคะ เขียนหัวก่อนอย่าลืมนะคะ เขียนหัวลากเฉียงลงมา แล้วก็ลากโค้งขึ้นไปนะคะ อ่ะ ทดลองทดลองทำอีกครั้งหนึ่งดูนะคะ เลขสี่เขียนยังไงนะ เขียนหัวก่อน ลากลงมา โค้ง จังหวะที่สองโค้งขึ้นไปนะคะ ฝึกเขียนอากาศกลางอากาศก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำนะคะ ทำบ่อยๆ เด็กๆจะได้ทำคล่องขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ